และนี่คือเหตุการณ์ชีวิตที่ชาวราศีกุมมักเจอบ่อย และวิธีเปลี่ยนมันให้กลายเป็นพลังชีวิต คุณเคยรู้สึกไหมว่าคุณเป็นคนที่อยู่ท่ามกลางผู้คน แต่กลับเหมือนอยู่คนเดียว คุณยิ้มได้พูดได้เข้ากับใครก็ได้ แต่ในหัวใจของคุณกลับเหมือนมีโลกอีกใบ โลกที่คุณเข้าใจแต่คนอื่นเข้าไม่ถึง ถ้าคุณคือราศีกุมนี่ไม่ใช่ข้อเสีย นี่คือของขวัญที่จักรวาลให้คุณตั้งแต่เกิด เหตุการณ์ที่ชาวราศีกุมเจอบ่อย1เป็นคนเข้ากับใครก็ได้ แต่สนิทกับคนน้อยมาก กุมไม่ใช่คนเย็นชา แต่คุณเลือกความสัมพันธ์ที่มีความหมาย มากกว่าคนเยอะแล้ววุ่นวาย คุณไม่ได้รักคนง่าย แต่ถ้ารักแล้ว คุณคือคนที่ซื่อสัตย์ที่สุดคนหนึ่ง 2. ชอบช่วยคน แต่ไม่ค่อยยอมให้ใครช่วยตัวเอง คุณเก่ง คุณดูเข้มแข็ง จนคนทั้งโลกคิดว่าไม่ต้องห่วงคุณก็ได้ แต่จริงๆแล้วคุณก็ต้องการใครสักคนที่ไม่ถามเยอะแต่อยู่ตรงนั้นข้างๆคุณ 3. คิดไกลกว่าคนอื่นแต่ถูกมองว่าแปลก คุณไม่ได้คิดต่างเพื่อโดดเด่น คุณแค่เห็นเส้นทางอีกแบบหนึ่ง ในขณะที่คนอื่นยังไม่เห็น หลายคนไม่เข้าใจ แต่อนาคตมักพิสูจน์คุณเสมอ กุมอยู่ในหมู่คนที่สร้างสิ่งใหม่ของโลก เพราะคุณคิดสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าคิด 4. รักอิสระแต่ลึกๆอยากมีใครสักคนที่เข้าใจ คุณไม่ได้กลัวความรัก คุณกลัวความรักที่จำกัดเสรีภาพของคุณ คุณอยากมีคนรัก แต่คุณอยากเป็นตัวเองด้วย และคนที่คุณรอคือคนที่เข้าใจตรงนี้ 5. เก่งแต่มักไม่พูด ราศีกุมเนี่ยไม่ต้องอวด ไม่ต้องโชว์ และไม่ต้องการเสียงปรบมือ แต่ความเงียบของคุณกลับเป็นสิ่งที่ทำให้คุณน่าเชื่อถือที่สุดฉะนั้นในโลกที่ทุกคนพยายามเหมือนกัน ราศีกุมเกิดมาเพื่อแตกต่าง ไม่ใช่แตกต่างเพื่อโดดเด่น แต่แตกต่างเพื่อเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ คุณคือคนที่ไม่ยอมรับความอยุติธรรม คนที่ไม่ทนกับความไม่จริง คนที่กล้าเป็นตัวของตัวเอง แม้จะถูกตั้งคำถาม นี่คือหัวใจของนักปฏิวัติ นี่คือพลังของผู้สร้างความหมายใหม่ให้กับโลกฉะนั้นนะครับ วิธีเปลี่ยนความลึกซึ้งให้กลายเป็นความสำเร็จเริ่มจากตัวเอง อย่ารอให้ใครเข้าใจ แต่จงเริ่มจากยอมให้ตัวเองเป็นตัวเอง 2. เลือกวงที่ใช่ไม่ใช่วงที่ดัง คนที่คุณเห็นจะช่วยให้คุณเติบโตไม่ใช่เปลี่ยนคุณให้เป็นแบบเขา อย่าเก็บทุกอย่างไว้คนเดียว ความเข้มแข็งที่แท้จริงคือการแบ่งความอ่อนแอบ้างกับคนที่คุณเชื่อใจฉะนั้นคุณไม่ใช่คนแปลก คุณคืออนาคตที่ยังไม่มา คุณไม่ได้เป็นคนเย็นชา คุณเป็นคนที่ให้ความรักอย่างมีคุณค่า คุณไม่ใช่คนโดดเดี่ยว คุณแค่รอทีมที่เข้าใจความฝันของคุณ และวันหนึ่งเมื่อคุณพบคนที่มองเห็นคุณจริงๆ โลกทั้งใบของคุณจะเริ่มเปลี่ยน ไม่ใช่เพราะคุณเปลี่ยนตัวเอง แต่เพราะคุณ ไม่ต้องฝืนตัวเองอีกต่อไป ฉะนั้นคุณ confirm พลังงานใต้วิดีโอนี้ ฉันยืนในความแตกต่างของฉัน และฉันใช้มันสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ฉันไม่ต้องเหมือนใคร เพราะโลกต้องการสิ่งที่เป็นฉัน ถ้าคุณคือราศีกุมและรู้ว่าคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อเดินตามใคร แต่เพื่อสร้างเส้นทางของตัวเอง ที่เกิดราศีกุม คุณไม่ใช่คนธรรมดา และคุณรู้ตัว คุณคิดต่าง เห็นทางที่คนอื่นไม่เห็น คุณเชื่อในความเป็นไปได้ที่ใหญ่กว่าเหตุผลทั่วไป แต่ความเจ็บปวดของราศีกุมคือ คุณอยู่ในโลกของตัวเอง แต่ในโลกภายนอกยังไม่เข้าใจคุณ ไม่ใช่เพราะคุณเดินผิดทาง แต่เพราะคุณเดินนำหน้าเร็วกว่าคนอื่น คุณไม่ได้สับสน คุณไม่ได้ไร้ทิศ คุณแค่ยังไม่ได้ใช้พลังราศีที่คุณเกิดมาอย่างชัดเจน ราศีกุมเนี่ยคือพลังของยูเรนัสดาวแห่งการปฏิวัติ ความคิดสร้างสรรค์และความเป็นอิสระ คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อทำตาม คุณเกิดมาเพื่อสร้างสิ่งที่คนอื่นต้องตาม แต่ถ้าคุณใช้พลังนี้ผิด มันจะกลายเป็นความโดดเดี่ยว ความกังวล ความคิดที่ติดลูป จนคุณเนี่ยลืมไปว่า ความต่างของคุณคือทรัพย์ที่โลกยังไม่เคยเห็น นี่ไม่ใช่เรื่องลึกลับงมงาย เพราะคาร์ล จุง นักจิตวิเคราะห์ระดับโลกผู้ค้นพบจิตใต้สำนึกร่วมคนแรกๆของโลก ผู้ศึกษาวิชาโหราศาสตร์จริงเคยบอกว่า เมื่อคุณเป็นตัวเองอย่างแท้จริง โลกจะเริ่มหมุนสอดคล้องกับคุณ และไอน์สไตน์บอกว่าเราไม่สามารถแก้ปัญหาเดิมด้วยความคิดชุดเดิมที่สร้างมันขึ้นมาได้ ผมศึกษาโหราศาสตร์มาตั้งแต่อายุ 12 ศึกษาหลายศาสตร์หลายแขนง ไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์ภารตะ โหราศาสตร์ไทย โหราศาสตร์สากล โหราศาสตร์ยูเรเนียนนะ โหราศาสตร์จีนนะครับ ผมได้นำดวงมหาเศรษฐีจำนวนมากระดับโลกมาศึกษาตามศาสตร์โหรแต่ละแขนงนะครับ และได้ดูดวงจริงมหาเศรษฐีที่เป็นระดับมหาเศรษฐี หมื่นล้านแสนล้านจริงๆจังๆเลย และผมเห็นอย่างหนึ่งชัดเจนว่าคนที่เปลี่ยนโลกไม่ใช่คนตามกฎ แต่คือคนที่สร้างกฎของตัวเอง ผู้เรียนผมคนหนึ่งเขาเกิดราศีกุมนะในคอร์ส100 กฎแห่งความมั่งคั่งของราศีกุมเนี่ยเขาคิดเก่งแต่ชีวิตไม่ขยับ จนเขาใช้กฎพลังของราศีกุมเขาไม่เปลี่ยนงานเขาเปลี่ยนวิธีคิด ไม่ถึงเดือน โอกาสใหม่รายได้เพิ่ม และคนทั้งทีมเริ่มมาขอไอเดียจากเขา เขาบอกกับผมว่า ผมไม่ได้เปลี่ยนโลก ผมแค่เปลี่ยนพลังในสมองแล้วโลกเริ่มเปลี่ยนตาม ตอนนี้ผมอยากให้คุณถามตัวเองว่า ปีที่แล้วหรือ2ปีที่แล้ว3ปีที่แล้วหรือ5ปีที่แล้วกับปีนี้คุณเปลี่ยนไปเยอะไหม หรือ อีก1ปีข้างหน้าคุณอยากอยู่ในโลกเดิมหรืออยากสร้างโลกที่เหมาะกับความคิดของคุณ เพราะคนกุมไม่ได้เกิดมาเพื่อเข้ากับทุกคนคุณเกิดมาเพื่อให้สิ่งที่คุณสร้างทำให้โลกเข้ากับคุณถ้าคุณรู้สึกเหมือนข้างในมันเปิดไฟขึ้นมา มันไม่ใช่บังเอิญมันคือพลังยูเรนัสกำลังเรียกคุณให้เปลี่ยนแปลงทักหาแอดมินแล้วให้ผมพาคุณใช้กฎพลังงานของราศีกุมเพื่อเปลี่ยนความคิดที่คนไม่เข้าใจให้กลายเป็นความสำเร็จในด้านต่างๆของคุณที่คนทั้งโลกต้องยอมรับคุณ ทักไปหาแอดมินบอกว่าพร้อมมั่งคั่งราศีกุม แล้วจะส่งรหัสลับ ให้กับคุณ เป็นวิดีโอลับที่เรียนซ้ำได้ตลอด1ปี นะครับจะดูที่ไหนก็ได้เวลาไหนก็ได้นะครับ